ก็พูดชื่อรายการไป
เฮ้อขี้เกียจพูด แบบแบบนี้เหรอ
มี
วันนี้เราก็จะไปนำเสนอ เซิร์ฟอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
พูดชื่อไม่ได้
โอ้โห สวยดี นี่ก็คือคุณปาน เขากำลังเล่นประตู
เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โหโอ้โห
เขาเล่นประตู ซึ่งสามารถเปิดปิดได้
เดี๋ยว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 
และระวังประตูทับให้ดี ไม่งั้นท่านอาจจะโดนมันทับตายได้ เอื้อ
ให้ลองอุ้ยไฟไฟไฟขึ้นที่ประตู
บอกแล้ว
อย่าไปเล่นประตูเลยอุ้ย
ใกล้ตายแล้ว
เลือดลดจริง
เนี่ย โดนไฟเผาอ่ะ มันเป็นปลั๊กอิน ปลั๊กอินประตู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ประตูเนี่ย เคยใช้อยู่ ไป ออกมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมัวแต่เล่นอยู่ได้ ส่วนนี่ก็จะเป็น
ไม่เอาครับรถ
มาดิ
มีใคร มีใครทีพี ไอที
ยูสออนไลน์ ตอนนี้มีสิบเก้าคน
มีป่าได้
ขอให้ท่านโชคดี ส่วนนี่ก็จะขอให้ท่านโชคดี นี่ไง มันก็จะมี user ออนไลน์ แล้วนี่ก็จะเป็นลุง คุณลุง uncle
ไหนอ่ะ มันเซิร์ฟเซิร์ฟออกแนวเหล็กๆเนี่ย
บอกว่าให้ไป เอ็ม ซี Box ก็ได้นี่ ไม่รู้จะมาเจอนี้ทำไมไอ้ป่าเอ้ย
เอ
เอาไปกระโดดกำแพงอย่างนั้น
ไอ ไอไอไอเอ็มเอ็มซีบ็อกมันต้องสมัครที่เว็บไม่ใช่เหรอ ไม่สมัครที่ไหน
มีตัว
โหเสียงเองไม่ค่อยได้ยินชัดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวกินไอติมก่อน เดี๋ยวกินไอติมก่อน
ไม่ค่อยได้ยินเสียงชัด
อยู่ไหน มามาก่อนเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนเดี๋ยวจะไปกินไอติมวะ
เอ้า เองอัดคลิปเลยเนี่ย
เดี๋ยวขอ ขอ ฮะมาหน่อยดีกว่า สวัสดีครับผมผมเซิร์ฟแม็ก เรียก
โห เสียงไม่ค่อยได้ยินชัด สงสัยท่านผู้ชมจะ
ดู
สงสัยจากคน จากคนชมจะกลายเป็นคนด่าซะแล้ว
โอ้
โอ้โห
เรียก
ดูไปเหยียบตรงนี้ไฟขึ้น อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตัวประกอบนะ
โอ้ Enderman เอ็น
เอ็นดูเอ็มมีขีดเลือดด้วย
Enderman ปาไปฆ่ามัน อืม เอ้าหายไปไหนแล้ว
เดี๋ยวหยุดถ่ายคลิปก่อนได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวกินไอติมก่อน
เอ็งกินไอติมเหรอป่าน
<laughs> เดี๋ยวไอติมมันจะละลายเดี๋ยวหยุดคลิปก่อน
เออถ้างั้นกินไอติมก่อนค่อยมาเล่นก็ได้ ท่านผู้ชมครับขอจบคลิปแค่นี้ <laughs> เออ